बुद्धं शरणं गच्छामि।
ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการธรรมะพบพระพบธรรมณวัดถ้ำม่วงแสดงธรรมโดยท่านพระครูพิศิษฐศีลาจารย์เจ้าอาวาสวัดถ้ำม่วงโดยมีผมไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวเป็นผู้ดำเนินรายการลพบุรีโพสต์ทีวีขอเชิญท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ณโอกาสนี้นะครับท่าน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินา ติ บัดนี้จักแสดงธรรมะ เพื่ออบรม สติปัญญาของสาธุชนและผู้ที่ใคร่ในการฟังธรรมหรืออบรมธรรมหรืออบรมจิต ขอให้ทุกท่านตั้งใจ นอบน้อมนมัสการองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม อาตมาภาพวันนี้ก็จะมาปรารภเกี่ยวกับเรื่อง ธรรมะที่เป็นการ ให้ทาน ทานมีด้วยกันสามระดับ ก็คือทานบารมี หนึ่ง ทานอุปบารมีหนึ่ง และทานปรมัตถบารมีหนึ่ง สามอย่างนี้แตกต่างกันอย่างไร ทานบารมี ก็ได้แก่การให้ทานทั่วๆไป ให้กับคนมีศีลบ้างคนไม่มีศีลบ้าง ให้เป็นสังฆทานบ้าง ถวายเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบ้าง ถวายเป็น ถาวรวัตถุไว้ในพุทธศาสนาบ้างคือเสียสละปัจจัย คือมีการรู้จัก บริจาคหรือจาคะ สละสิ่งของ สละเงินที่หรือจตุปัจจัยที่หามาได้ด้วยความบริสุทธิ์ แล้วก็มา ฝังทรัพย์ของท่านไว้ในพระพุทธศาสนาให้เป็นอริยทรัพย์ภายใน ซึ่งบุคคลทั้งหลายไม่สามารถที่จะ ขโมยไปได้ทรัพย์อื่นๆวางไว้ ยังสูญหายไปได้ แต่ทรัพย์ที่มีอยู่ ในใจของเราและเราได้ ฝังทรัพย์ไว้ก็คือสละปัจจัยนั้นออกไปสร้างถาวรวัตถุก็ตาม สร้างทานบารมีก็ตามเสียสละหรือช่วยเหลือผู้คนก็ตามเป็นสาธารณะก็ตามล้วนกับเป็นทานบารมีทั้งสิ้น และทานบารมีอีกระดับหนึ่งก็คือทานอุปบารมี ทานอุปบารมีนั้นเป็นการเสียสละ บางส่วนเช่นสรีระอวัยวะ ผู้ช่วยเหลือคน ที่ก็จะต้องเสียชีวิตเช่นเรามีไตสองไตเราก็สละออกสักไตหนึ่ง เรามีปอดสองปอดเราก็อาจจะปอดออกไปข้างหนึ่งไปช่วยญาติพี่น้องก็ตามหรือคนที่เขาต้องการ เสียสละเพื่อที่จะให้เขามีชีวิตดำรงอยู่ได้ แต่การเสียสละที่เป็นอุปบารมีนั้นเป็นการทำได้ยาก แต่มาเปรียบเทียบก็เป็นอุปบารมีก็เกี่ยวกับ การบริจาคโลหิต นะ บริจาคโลหิตซึ่งอาตมาภาพได้ก็เป็นบริจาค เป็นประจำทุกๆสามเดือน ก็ตลอดเวลามาก็ตอนนี้ก็เป็นครั้งที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว นะก็บริจาคครั้งละสี่ร้อยห้าสิบซีซี ตอนบัดนี้อายุก็ปาเข้าไปหกสิบย่างหกสิบเอ็ดแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังไม่ปฏิเสธ ในการที่จะรับ เลือดของเราเพื่อไป ช่วยเหลือคนที่ เขาจำเป็นที่จะต้องใช้เลือด ในกรณีที่ประสบอุบัติเหตุ ต้องการใช้เลือด เราก็เอาเลือดของเราเนี่ย ไปฝากไว้ที่ธนาคารเลือด สภากาชาดไทยเขาก็ เอา เลือดของเราเนี่ยเก็บไว้เป็นสแปร์หรือว่าเป็นอะไหล่สำหรับ ในกรณีฉุกเฉินแล้วก็แจกไปตามธนาคารเลือดต่างๆตามจังหวัดต่างๆที่ต้องการอย่างอาตมาอยู่ลพบุรีนี่ก็จะมีที่ศาลากลางจังหวัดลพบุรีเนี่ยตอนนี้เขามาเปิดเป็น สภากาชาดไทยแล้วนะที่ศาลากลางสามารถจะไปบริจาคได้ ท่านใดอยากจะบริจาคก็ไปบริจาคหรือจะไปบริจาคที่โรงพยาพยาบาล พระนารายณ์มหาราชก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นกุศลอย่างยิ่งเป็นอุปบารมี ซึ่งเรายังมีชีวิตอยู่ แต่เราเสียสละอวัยวะของเราคือ เลือดนี่ถือว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของเรา เราก็เสียสละออกไป แต่เราก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะเลือดเนี่ย พอยิ่งบริจาค สุขภาพก็ยิ่งดีนะ สุขภาพก็อาตมาก็ไม่ได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรมากจะเป็นก็เล็กๆน้อยๆปวดหัวตัวร้อนเท่านั้น ส่วนโรคร้ายแรงอะไรก็ไม่มี ก็ทำให้การ ให้ทานที่เป็นอุปบารมีของเราเนี่ย แสดงผลให้คนเห็นว่าการเสียสละเลือดออกจากกายเนี่ยเลือด มีการสร้างใหม่ฟอกใหม่เลือดจึงมี คุณภาพจึงเป็นเลือดที่มีประสิทธิภาพ และเราก็ต้องดูแล เอ่อเรียกว่า รับประทานอาหารเป็นยานะ ไม่ใช่รับประทานยาเป็นอาหารนะ เพราะทุกวันนี้ก็บริโภค อาหารบิณฑบาตอยู่แล้ว ญาติโยมก็ใส่บาตรมาเลือกสรรสิ่งที่ดี ดีมาให้ถวายให้พระพระก็ ขบฉัน ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไร ก็อยู่ที่ผู้บริโภคพิจารณาในการขบฉันว่า อันนี้ฉันแล้วเป็นโทษหรือเปล่าหวานเกินไปไม่เค็มเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเปรี้ยวเกินไปหรือเผ็ดเกินไปอันนั้นก็พิจารณา ให้ ให้เป็นให้ถูกจะได้ไม่เป็นโทษต่อร่างกาย ดังนั้นเมื่อเลือดฟอกใหม่แล้วเลือดใหม่ก็ ดีกว่าเดิม จึงเป็นเหตุให้ อาจจะเป็นมีการข้อเสียก็คือน้ำน้ำหนักตัวเพิ่ม ขึ้นนะตอนนี้ก็ น้ำหนักปาเข้าไปเก้าสิบเจ็ดกิโลแล้ว อายุหกสิบเอ็ด น้ำหนักเก้าสิบเจ็ด เอ่อเนี่ยก็ แต่ก็ไม่ได้อ้วนอุ้ยอ้ายถึงขนาดว่าทำอะไรไม่ได้ ก็ยังทำข้อวัดได้ปกติยังทำภาวนาได้หลายๆชั่วโมงยังยังทำอยู่ ดังนั้นท่านทั้งหลาย การเสียสละตรงนี้ แสดงให้เห็นว่าการให้อุปบารมีหรือการเสียสละอวัยวะบางส่วนของเรานั้นเพื่อประโยชน์ ของผู้อื่นนั้นเป็นการเสียสละที่ยากยิ่ง เพราะว่าเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีสุขภาพเราต้องดีก่อนเราถึงจะไปให้คนอื่นเขาได้ อย่างนี้เป็นต้น ทานอีกประเภทหนึ่งก็คือทาน ปรมัตถบารมีซึ่งเป็นทานชั้นสูง เป็นทานซึ่งพระมหาบุรุษหรือว่าพระโพธิสัตว์เท่านั้นที่จะทำได้ คือการเสียสละชีวิต เสียสละชีวิต เพื่อให้คนอื่นมีชีวิตต่อไป อย่างใน ชาดกที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสวยพระชาติเป็นพญาเต่าเรือน ซึ่งเป็นพญาเต่าที่ใหญ่มาก แล้วมีอยู่วันหนึ่ง มี ชาวบ้านก็ล่องเรือไป ไปเรือก็ล่มแล้วก็ไปติดเกาะ ที่เกาะก็ไม่มีอาหารการกินอะไรนะ คือเต่าก็กินแต่ผักแต่แต่หญ้า คนก็ เดือดร้อนหิวโหย พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนยอดเขาแล้วก็กลั้นใจกระโดดลงมา เพื่อที่ให้ ชาวบ้านที่กำลังหิวโหยนั้น ได้บริโภคเนื้อของพระองค์ เพื่อความอยู่รอด แล้วก็ใช้กระดอง ทำต่างเรือ พายกลับ ไปให้มีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งเป็นทานขั้นสูงซึ่งทำได้ยาก ทำได้ยากยิ่ง ดังนั้นผู้ที่บำเพ็ญ ทานขั้นสูงเนี่ยก็คือ มีแต่พระโพธิสัตว์และพระมหาบุรุษที่จะ ทำได้คนธรรมดาทั่วไปก็ทำไม่ได้ แต่มีอีกนิดหนึ่งที่อาตมายังชี้ให้เห็นว่า ให้พวกเราและท่านทั้งหลายเนี่ยตระหนักว่า เราไม่ได้อยู่ในโลกอยู่คนเดียวเรามีความสุขความเจริญ เราใช้ชีวิตอย่าง ปลอดภัย ปราศจากโจรผู้ร้าย เพราะว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาก็มี การเสียสละ ที่เสียสละความสุขส่วนตัว เพราะว่าต้องคอยจับขโมยจับโจรปราบโจร โดยเฉพาะทั้งตำรวจทั้งใน ท้องที่ บริเวณใกล้เคียงและตำรวจชายแดน ทหารและตำรวจชายแดนเป็นต้น ซึ่งท่านเหล่านั้นเสียสละชีวิต เสียสละเวลาเสียสละโอกาสในการมีความสุขทั้งชีวิต เพื่อที่จะให้พวกเราท่านทั้งหลายนั้น มีความสุขความเจริญปลอดภัยจาก สิ่งเลวร้ายคนร้ายหรือว่า คนที่คิดไม่ดี หรือสร้างความเบียดเบียนทั้งทรัพย์สินเงินทองทั้งร่างกายเป็นต้น ดังนั้นท่านเหล่านั้นล้วนแหละเป็นผู้ที่ เ, เสียสละ ชีวิต เพื่อปกป้อง ให้เราท่านทั้งหลายได้มีความปลอดภัย ทั้งชีวิตและทรัพย์สินดังนั้นเราก็ควรตระหนัก ถึงเขาด้วยนะ ก็อย่า การที่เราจะไป ปรารภ หรือว่า ไป เดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรนะบูลลี่อ่ะ <laughs> ก็ก็อาตมาก็ขอบิณฑบาตไว้นิดนึงเพราะว่าตำรวจทหารชายแดนท่านเขาลำบากอยู่นะ เขา ต้องอยู่ในป่าอยู่ในเขา กินก็ไม่ได้กินสามมื้อบางทีก็กินมื้อเดียวเนี่ย แล้วก็ไม่ได้มีความสุขเหมือนกับที่เรานั่นดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีพวกเขาเหล่านั้น พวกเราก็จะต้องถูกรุกรานบ้านเมืองก็จะต้องมีปัญหา ถูกไหมบ้านเมืองก็จะต้องมีปัญหาก็คือต้องรบราฆ่าฟันกันเอาไม่ต้องดูอะไรหรอกเราก็ดูในปัจจุบันนี่แหละ เนี่ยที่เขามีการรบกันอยู่เนี่ยอาตมาไม่เอ่ยถึงแล้วว่าอะไรญาติโยมทั้งหลายก็คงจะทราบ เนื่องจากความไม่สงบเกิดขึ้น หรือจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม นะ ผู้ที่ บริหาร ประเทศชาติบ้านเมืองผู้ที่ปกป้องบ้านเมืองของเรา รวมทั้งเทพเทวาทั้งหลายที่ปกปักรักษาเคหสถานบ้านเรือน ค่ายคูประตูหอรบ หรือพระเสื้อเมืองทรงเมืองต่างๆนั่นล้วนแล้วแต่ท่านทั้งหลายนั้นท่านเสียสละ ในการที่ปกปักรักษาบ้านเมืองทั้งสิ้น คนเหล่านี้แหละเพื่อตายไปแล้วก็จะได้ไปเกิดเป็นพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองคุ้มครองปกปักรักษาเอ่อเขต นะที่เป็นอาณาเขตของประเทศไทยบ้างนะเพื่อที่จะให้ปราศจากการรุกราน และอย่างพวกเรื่องยาเสพติดอะไรมันก็เข้ามามาก ดังนั้นเราท่านทั้งหลายก็ควรจะตระหนักแล้วก็ บอกต่อแล้วก็ โดยเฉพาะในสมัยนี้สื่อโซเชียล ถือว่าเป็นประโยชน์มาก อาตมาภาพก็ถือโอกาสได้การ เสียสละเวลาที่พอจะมี อยู่บ้างไม่มากก็น้อย สัปดาห์ละครั้งก็จะมีการ จัดรายการเทศธรรมะเนี่ยให้เป็นประโยชน์ กับท่านที่ชอบฟัง แล้วก็ให้รู้จักในการเสียสละ แบ่งปัน ทั้งทรัพย์สิน แล้วก็ทั้ง อวัยวะหรือว่า เวลา หรือว่าความสุขส่วนตัว ก็เราก็สามารถสามารถสละได้ แล้วก็ไปทำประโยชน์ให้กับสังคม ประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ประโยชน์ให้กับคนรอบข้าง ซึ่ง ในในทางตรงกันข้ามผู้ที่ไม่ประพฤติปฏิบัติก็ย่อมทำสิ่งที่เป็นการตรงกันข้ามก็คือเบียดเบียนบ้านเมือง เอ่อทำให้บ้านเมืองเสียหายทำให้ เอ่อ สิ่งต่างๆเนี่ยเอ่อ เกิดมีปัญหาเกิดขึ้นโดยเฉพาะคนรอบข้าง นี่คือการปฏิบัติธรรมนะการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงก็ ไม่ได้ปฏิบัติที่ไหน ปฏิบัติที่กาย ที่วาจาที่ใจของเรานี่เอง เรียกอย่างว่ากุศลกรรมบถสิบหรือเรียกว่า กายสุจริตสามมโน สุจริตสามและวจีสุจริตสี่ คือเป็นการสำรวม ระวัง ในกายสุจริตคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม วจีสุจริตก็คือไม่พูดโกหกไม่พูดเพ้อเจ้อ คำไร้สาระไม่พูดสิ่งที่เป็นคำหยาบ คำที่ไม่น่าฟัง แล้วก็ไม่พูด สิ่งที่ ในเรื่องของความไม่จริง เรื่องไม่จริงไปพูดก็ ถือว่าเราได้ ขาด ขาดศีลข้อข้อที่สี่ แม้ว่าศีลจะข้อที่สี่จะไม่ขาด เลยแต่ว่า ก็ด่างพร้อยไปได้เพราะว่า เมื่อ พูดโกหกไม่ได้พูดโกหกแต่พูดคำหยาบมันก็เหมือนกันนะ มันก็คล้ายกันเพราะว่า มุสาวาทนะ การ ผรุสวาจาคือการพูดคำหยาบนั้นเป็นเงาของมุสาวาท เขาเรียกว่าเป็นเงาหรือเป็นฉายาของมุสาวาท พูดเพ้อเจ้อก็เป็นเงาของมุสาวาท พูดคำหยาบก็เป็นเงาของมุสาวาทคือพูดคำโกหกนั่นเอง ดังนั้น ความละเอียดของศีลข้อที่สี่หรือว่าจี ทุจริตสี่นี้ก็คือ การพูดโกหกพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดพูดคำหยาบนี่เอง และก็พูดยุยงให้คนอื่นเขาแตกกันด้วยนะ อันนี้มีด้วยนะอยู่ในนี้อยู่ในข้อนี้ทั้งหมดเลย ดังนั้น ข้อที่สามคือ มโนสุจริตสาม ก็คือใจ ไม่โลภอยากได้ของของคนอื่นเขา แสดงหรือทำอะไรต่างๆเพื่อที่จะได้ประโยชน์มาสู่ตน อย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าความโลภ แต่ให้โลภน้อยลงก็ได้ไหมเออคือโลภน้อยลงคือโลภแค่ว่าเออเรามีทรัพย์สินอยู่เพียงพอที่ว่าจะเลี้ยงดูครอบครัวและบริวารโดยที่เอ่อประกอบอาชีพโดยที่ไม่เดือดร้อนผู้อื่นก็ย่อมทำได้ แล้วก็ ความโกรธเนี่ยคือ ถามว่าโกรธโกรธได้ไหมมันก็โกรธได้แต่ว่าเราจะโกรธแบบไหนล่ะ โกรธแบบครอบครอบงำความโกรธได้ไหม คือโกรธยอมรับว่าโกรธยังมีความโกรธอยู่แต่ว่าเราครอบงำความโกรธไม่ให้ความโกรธนั้นแสดงผลออกมาสู่ภายนอก ให้เก็บไว้ในใจหรือว่าหาทางสลัดออกไป ด้วยเมตตาธรรม และมโนสุจริต สามนั้น ก็คือ เอ่อเห็น นะเห็นถูกตามคำนองของธรรม นะ คือมีความเห็นที่ถูกต้อง ในกุศลกรรมบทหรือว่าบุญกุศล บุญกิริยาวัตถุสิบประการข้อที่สิบนั้นหมายถึงทิฏฐุชุกรรม ทิฏฐิบวกคำว่าอุชุ กรรมก็คือการกระทำ ทิฏฐิบวกอุชุก็เป็นทิฏฐุ ชุกรรมก็คือกรรมคือการกระทำ นั้นรวมความว่าทิฏฐุชุกรรมแปลว่าความการทำความเห็นให้ตรง คือการกระทำความเห็นให้ตรง ตรงอะไรก็ตรงทางและก็ตรงธรรม ตรงธรรมอันไหน ตรงธรรมให้ไปเพื่อเพื่อความดับทุกข์ ก็คืออริยะ อริยสัจสี่ โดยเฉพาะข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ไม่เหลือนั้นก็คือมรรคมีองค์แปดประการนั่นเอง ก็คือเป็นธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วงวางไว้ว่า ผู้ที่จะดับทุกข์ไม่เหลือนั้นต้องเดินทางตามมรรคมีองค์แปดประการมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น เมื่อมีความเห็นถูกต้องแล้ว ตรงทางตรงธรรมการกระทำก็ถูก ดำริก็ถูกวาจาก็ถูก การกระทำก็ถูกอาชีพก็ถูกบริสุทธิ์ และมีความเพียรชอบด้วย ความเพียรที่ประกอบอย่างถูกต้อง และมีสติอย่างถูกต้องและมีสมาธิอย่างถูกต้องย่อมเป็นหนทางแห่งความดับทุกข์ไม่เหลือ ความดับทุกข์ย่อมปรากฏในภพนี้ ซึ่งไม่เหนือบ่ากว่าแรงของทุกท่านทั้งหลาย ทุกๆท่านมีโอกาสที่จะทำได้ทั้งสิ้น ดังนั้นอาตมาภาพก็ ปรารภธรรมมาเป็นพอสมควร ก็เลยอยากจะชักชวนให้ทุกท่านทั้งหลาย เสียสละ เลือด ให้กับ สังคม โดยการบริจาคเลือดให้กับสภากาชาดไทย เพื่อที่ว่า จะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นเพราะอาตมาภาพเองก็เสียสละมาแล้วมีตัวอย่างให้ดูนะก็จะมีภาพให้เห็นด้วย ก็ไม่ใช่เพียงเสียสละเลือดอย่างเดียว กายของอาตมานี้ก็ก็เสียสละให้กับ สภากาชาดทั้งหมดเลยแม้แต่ดวงตาก็ถวายให้หมดเลยคือ ไม่เก็บไว้เลยถ้าเมื่อร่างกายนี้แตกดับเมื่อไหร่เขาก็จะมาเอาไปทั้งหมด ให้เอาไปใช้เป็นประโยชน์ แต่ตอนนี้อาตมายังเป็นเจ้าของร่างกายนี้อยู่ก็ขอใช้ประโยชน์ในร่างกายนี้อยู่ คนที่พูดอาจจะพูดได้ว่า ร่างกายนี้ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ก็ใช้พูดคำพูดอย่างเดียวก็ไม่สามารถที่จะยืนยัน ความจริงได้ แต่อาตมาพูดและอาตมาก็ทำจริงๆแล้วก็ทำมานานแล้วด้วยก็เสียสละให้ตามที่ที่ท่านเห็นที่หลักฐานอย่างชัดเจนว่า เราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายอันนี้ เราเพียงแต่ว่ามา เกิดมาโชคดีได้พบพระพุทธศาสนาได้มาบวชเป็นพระภิกษุแล้วได้มีโอกาสได้สร้างถาวรวัตถุในพุทธศาสนาและมีโอกาสได้เทศธรรมะหรือสอนธรรมะหรือเอ่อให้ทานให้ธรรมะเป็นทานกับ ญาติโยมทั้งหลายดังพุทธศาสนสุภาษิตที่จะมายกมาเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า สัพพะทานังธรรมชานังธรรมทานังชินาติ การให้ ธรรม การให้ธรรมะเนี่ยชนะการให้ทั้งปวง ขออำนวยพรก็วันนี้ถือโอกาสได้ ประชาสัมพันธ์อีกสักครั้งหนึ่ง ในวันที่สิบเก้ามิถุนา เวลาประมาณเก้าโมงเช้า ก็จะมีการทอดพระป่าสามัคคี มหากุศล เนื่องจากวัดถ้ำม่วงเนี่ยอายุ ครบหกสิบแปดปีแล้ว ปีนี้อยากจะให้ได้หลังคา ก็ขอความ เมตตาและอนุเคราะห์จากญาติโยมทั้งหลายที่ได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรม อาจจะจาคะหรือเสียสละ ปัจจัยแม้เล็กน้อยก็มารวมๆกันให้ได้มากเข้าบัญชีวัดเพื่อที่จะสร้างหลังคาอุโบสถนะ ตอนนี้ก็ กำลังให้ช่างเขาตีราคาอยู่ซึ่งตอนนี้ ทีแรกเขาบอกว่าล้านสามห้าเฉพาะหลังคาแต่ตอนนี้ทราบว่าราคาวัสดุขึ้นแล้ว นะเขาตีมาเมื่อเมื่อปีที่แล้วได้ล้านสามห้าแต่ปีนี้ราคาวัสดุขึ้นมากอะไรต่างๆก็ขึ้นเยอะ ดังนั้นก็อาจจะเกินไปกว่านี้ ก็ขอขอประชาสัมพันธ์ไว้ว่าก็วันที่สิบเก้ามิถุนาก็มาเชิญมาทอดพระป่าร่วมกันนะ อาตมาก็ไม่มีอะไรจะ ให้พรญาติโยมทั้งหลายก็ถือโอกาสนี้ด้วยคุณงามความดีนะที่อาตมาพอจะมีทำอยู่บ้างเล็กน้อย เอ่อแล้วก็ตลอดชั่วชีวิตมาตั้งแต่เกิดมาจนจนมาถึงปัจจุบันในวันนี้ เอ่อและการเสียสละทั้งอวัยวะและเลือดในกายของอาตมาภาพ และก็บุญกุศลที่อาตมาภาพได้สร้าง เอ่อประกอบกับบุญกุศลทั้งหลายที่ญาติโยมได้บำเพ็ญ ไม่ว่าจะเป็น กายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดี อันเป็นกุศลอันชอบประกอบด้วยธรรมขอให้ทุกท่าน สมดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนา หวังสิ่งใดอันชอบประกอบด้วยกุศลขอจงสำเร็จในปัจจุบัน สมดังตั้งใจ ปรารถนาความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ขอให้รุ่งเรืองอยู่ในพระพุทธศาสนาและค้ำจุนพระพุทธศาสนาสร้างถาวรวัตถุให้เกิดขึ้นในพุทธศาสนาให้เป็นประโยชน์ต่อสังฆกรรมและการกะสงฆ์ในในอนาคต เมื่อใดก็ตามที่ท่านมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมและเจริญ ธรรมะหรือว่าปฏิบัติเจริญจิตภาวนาก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมรู้ธรรมตามความเป็นจริง จนถึงสิ้นทุกข์ดับทุกข์ ไม่เหลือในภพหน้าหรือในภพนี้แล้วแต่อัธยาศัยของท่านทั้งหลาย จงทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญขออำนวยพร
बुद्धं शरणं गच्छामि।